วันนี้นะคะมาทำบุญค่ะ ข้าพเจ้าพร้อมด้วยครอบครัวมาวันนี้นะคะ มากับคุณแม่ค่ะ คุณแม่ท่านนั่งอยู่ตรงนู้นนะคะ คุณแม่ท่านดูค่ะ ดูอยู่ตรงนู้นดู รูปของ หรือสรีระของพระครู หลวงปู่คงพระครูถาวรชัยวัฒน์นะคะ ท่านอยู่ตรงที่อยู่ในโรงแก้วค่ะ วันนี้มาทำบุญร่วมบริจาคนะคะ ค่าไฟฟ้าวิหาร แก้วของหลวงปู่คงอยู่ที่วัดเฝือแฝงบ้านหนองปอแดงตำบลกวางโจนอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิ ตามกำลังศรัทธาค่ะ ขอให้ข้าพเจ้าพร้อมด้วยครอบครัว พบแต่ความดีไม่มีความทุกข์นิพพานะปัจจโยโหตุนะคะ สาธุสาธุสาธุค่ะ สาธุนะคะ อนุโมทนาสาธุไปด้วยกันค่ะ สาธุสาธุสาธุค่ะ ตอนนี้อยู่ที่วิหารแก้วของหลวงปู่คงหรือพระครูถาวรชัยวัฒน์นะคะ อยู่ที่วัดเฝือแฝงบ้านหนองปอแดงตำบลกวางโจนอำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิค่ะ ขออนุญาตนะคะ ถ่ายนะคะหลวงปู่ค่ะหลวงปู่ว่าถ่ายได้อนุญาตให้ถ่ายค่ะ มานะคะ มากราบไหว้ขอพรท่านได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ใครเห็นภาพเห็นรูปหลวงปู่กราบขอพรได้เลยนะคะ ท่านอยู่ในโรงแก้วสรีระของท่านอยู่ในโรงแก้วอยู่ที่วิหารแก้วนะคะ อยู่วัดเฝือแฝงบ้านหนองปอแดงตำบลกวางโจนอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิค่ะ มากราบได้นะคะกราบไหว้ขอพรค่ะ พระ ท่านเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบค่ะ ขอให้พบแต่ความดีไม่มีความทุกข์นิพพานะปัจจโยโหตุนะคะ ภายในวิหารแก้วนะคะ อยู่ที่วัดเฝือแฝงค่ะ ใครเห็นภาพนี้รูปนี้กราบขอพรได้เลยนะคะ ขอให้พบแต่ความดีไม่มีความทุกข์นิพพานะปัจจโยโหตุค่ะ เป็นบุญนะคะที่ได้มากราบไหว้ขอพรท่านนะคะ อยู่ที่ บ้านหนองบัวแดงค่ะ ท่านเป็นพระผู้ศักดิ์สิทธิ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบค่ะ ใครก็มากราบไหว้ขอพรนะคะ ตอนนี้ ร่างของท่านอยู่ในโลงแก้วหรือสรีระของท่านอยู่ในโลงแก้วค่ะ ตรงนี้ก็จะมีพระผู้ศักดิ์สิทธิ์นะคะ3องค์ค่ะ มีพระครูถาวร ศรีวัฒน์นะคะ อดีตเจ้าคณะอำเภอภูเขียวค่ะ ต่อมาก็จะเป็นหลวงปู่พระครูอโศกเสเลคุณนะคะ เป็นครูบาอาจารย์ของท่านที่มีแต่อภินิหาร ด้านต่างๆนะคะ ต่อไปก็จะเป็นพระครูถาวรชัยวัฒน์หรือหลวงปู่คงนะคะ อยู่ที่วัดเฝือแฝงนี่แหละค่ะ อยู่ที่วิหารแก้วนะคะ บรรยากาศค่ะ มากราบไหว้ขอพรได้เลยนะคะ ขอให้พบแต่ความดี ไม่มีความทุกข์นิพพานะปัจจโยโหตุทุกผู้ทุกคนนะคะ เป็นบุญอันใหญ่นะคะ ที่ได้มากราบไหว้ขอพรค่ะ ขออนุญาตถ่ายทำนะคะ เพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้มากราบไหว้ พระผู้ศักดิ์สิทธิ์ไปด้วยกันค่ะ เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองนะคะ ที่เรากราบไหว้ได้สนิทค่ะ ท่านเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบค่ะ ไม่ไกลนะคะ อยู่ที่บ้านหนองปอแดง ภูเขียวชัยภูมิค่ะ มากราบขอพรได้เลยนะคะ อนุโมทนาสาธุสาธุสาธุค่ะ